เพราะฉะนั้นถ้าวิญญาณของปุถุชนเหล่านั้นย่อยยับไปเขาจะถึงความพินาศอันมีความย่อยยับนั้นเป็นเหตุ อันนี้ประกาศทุกขลักษณะนะว่า ขันธ์ห้านี้มันเป็นอย่างนี้ผู้ใดก็ตามที่ยังยึดขันธ์ห้า ผู้นั้นก็จะถึงความย่อยยับ จะถึงความพินาศ คำว่าพินาศนี่พินาศขนาดไหน ก็ ภัยพินาศทั้งหลายในวัฏฏะนะเกิดจากการ ยึดถือขันธ์ห้าทั้งหมดเลย ถ้าหากว่าเราเห็นสัตว์ในอบายอย่างหนึ่ง เห็นผู้ที่เสียหายเพราะอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาในโลกนี่นะให้รู้ว่านั่นแหละเป็นผลของการยึดขันธ์ห้าเนี่ยนะถ้าเขาไม่ยึดขันธ์ห้านะทุกเหล่านี้ของเขา จักไม่มีเลย มันเห็นคนชรานะเออเนี่ยนะถ้าเขาไม่ยึดขันธ์ห้ามาก่อนนะเขาจะไม่ชราแบบนี้หรอก เห็นมดอย่างเงี้ยถ้าไม่ยึดในขันธ์ห้ามันไม่เป็นมดตรงเนี้ยนะนะ เห็นเดรัจฉานอื่นๆก็ลักษณะเดียวกันเห็นคนทุกข์ทั้งหลายก็เหมือนกัน นี่เพราะการยึดขันธ์ห้าของเขานะผลของการยึดในขันธ์ห้านี่แหละทำให้ทุกข์เหล่านี้มันมีว่างั้น